RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story กับดิฉันวิมลพันธ์อภเวศนะคะพบกันทุกวันจันทร์และวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะและฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook RMUTP Live นะคะสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้ค่ะวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะกลับมารับฟังรายการ Side Story อีกเช่นเคยค่ะในช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะเรามีประโยชน์ของกุหลาบดอกไม้สื่อรักที่ช่วยให้สุขภาพดีมาฝากกันค่ะส่วนช่วงที่สองเป็น New Story นะคะมาติดตามข้อมูลจากนักวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นหนึ่งในปีที่ร้อนที่สุดของประวัติการกันเลยทีเดียวค่ะเปิดรายการช่วงแรกวันนี้นะคะกับ Daily Story ค่ะมีประโยชน์ของกุหลาบดอกไม้สื่อรักที่ช่วยให้สุขภาพดีมาฝากกันค่ะคุณฟังคะถ้าพูดถึงสรรพคุณของดอกกุหลาบหลายคนอาจจะนึกถึงประโยชน์ดอกกุหลาบในด้านช่วยระบายหรืออาจจะคิดว่าเป็นดอกไม้ประดับมีกลิ่นหอมแถมยังใช้สื่อรักแทนความในใจวันแห่งความรักได้อีกด้วยนะคะแต่แท้ที่จริงแล้วกุหลาบสรรพคุณดีงามเลยทีเดียวค่ะ มีประโยชน์มากมายนะคะซึ่งดีต่อสุขภาพนั้นมาฟังกันเลยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะนั่นก็คือกุหลาบช่วยคลายเครียดกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกุหลาบมีอานุภาพทำลายล้างความวิตกกังวลความเครียดและความเศร้าหมองในจิตใจของเราได้ค่ะพร้อมกับช่วยให้อาการวิงเวียนศีรษะปวดศีรษะดีขึ้นเคยได้ยินคำว่าดอกไม้บำบัดกันไหมคะดอกกุหลาบก็เป็นดอกไม้บำบัดชนิดหนึ่งเหมือนกันดังนั้นจึงไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมเวลาได้กลิ่นดอกกุหลาบแล้วร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหรือถ้านำกลีบกุหลาบไปผสมกับน้ำอุ่นในอ่างอาบน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปแช่ก็จะช่วยให้จิตใจสงบสยบความฟุ้งซ่านได้เยอะเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ยังควบคุมฮอร์โมนเพศหญิงได้ด้วยค่ะ กลิ่นกุหลาบนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ในเพศหญิง สามารถช่วยควบคุมระดับฮอร์โมนผู้หญิงอยู่ในสภาวะสมดุลได้ ซึ่งด้วยสรรพคุณของดอกกุหลาบในด้านนี้นะคะ เราจึงมักจะเห็นเครื่องสำอางชนิดต่างๆ มีส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากดอกกุหลาบ โดยเฉพาะในครีมบำรุงผิวเพื่อลดริ้วรอย หรือครีมกระชับผิวให้เต่งตึง หรือครีมบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น แถมช่วยแก้ไข้ได้ด้วยนะคะ น้ำอดอกไม้เทศ หรือการละลายน้ำมันสกัดจากดอกกุหลาบในน้ำต้มสุกก็เป็นสูตรยาแก้ไข้ตัวร้อนของไทยมานานแล้วนะคะ โดยสรรพคุณแผนโบราณของดอกกุหลาบมอญนั้นมีฤทธิ์แก้ไข้ตัวร้อน แก้กระหาย แก้อ่อนเพลีย และบำรุงกำลังค่ะ ประโยชน์ข้อถัดไปคือช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย ชาดอกกุหลาบนั้นอุดมไปด้วยวิตามินซีและก็สารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มไซโคปีนนะคะ ซึ่งได้จากสารสีแดงจากกลีบดอกกุหลาบนั่นเอง ดังนั้นการดื่มชาดอกกุหลาบอุ่นๆนะคะ จึงทำให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากสารเหล่านี้ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ยิ่งถ้าหากผสมน้ำผึ้งซึ่งมีสรรพคุณแก้อักเสบด้วยแล้วนะคะ ชากุหลาบน้ำผึ้งแก้วนี้จะได้ประโยชน์ต่อสุขภาพแบบทวีคูณเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะช่วยเป็นยาระบายค่ะ สรรพคุณของดอกกุหลาบด้านนี้ก็เชื่อว่าหลายคนได้ลองมากับตัวเองแล้ว เอาเป็นว่าคราวนี้ลองมาศึกษาฤทธิ์ทางเคมีของดอกกุหลาบในด้านช่วยระบายกันบ้างค่ะ โดยสารสำคัญที่ได้จากน้ำมันหอมระเหย ดอกกุหลาบนั้นมีฤทธิ์ผ่านกลไกหลักของระบบขับถ่ายนะคะ โดยเพิ่มสัดส่วนของน้ำในระบบลำไส้ส่งผลให้อุจจาระมีความเหลวมากขึ้น อุจจาระจึงอยู่ในสภาพพร้อมจะถูกขับถ่ายก่อให้เกิดอาการมึนมวนท้องอยากเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะคนที่ดื่มเป็นชากุหลาบแบบใส่นมก็จะขับถ่ายคล่องมากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้สำนักงานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลยังได้เปิดเผยผลการศึกษาทางคลินิกของฤทธิ์บรรเทาปวดจากเปลือกผลกุหลาบ โดยศึกษาสรรพคุณของกุหลาบพันธุ์โรซาคาลินาเอลนะคะเทียบกับยาหลอกกับอาสาสมัครซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคกระดูกและข้ออักเสบจำนวน สามสิบ คนเป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งจากการทดลองพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่ได้รับสารสกัดจากเปลือกผลดอกกุหลาบ อาร์ เอช พี มีอาการปวดลดลง ความไม่สบายตัวลดลงที่สำคัญนะคะ ผลทางการรักษาดังกล่าวยังคงอยู่ไปเป็นเวลาถึง สาม สัปดาห์ หลังจากการหยุดใช้ยา อาร์ เอช พี แล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยที่ได้รับยาหลอกนั้นมีเพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่อาการปวดลดลงนะคะ ที่สำคัญการใช้สกัดจากเปลือกผลกุหลาบก็ยังช่วยลดการใช้ยาแก้ปวดในกลุ่มพาราเซตามอลค่ะ ยาแก้ปวดโคเคนอีก แล้วก็ยาแก้ปวดทรามาดอลยังเห็นได้ชัดเจน จึงสรุปได้ว่าสารสกัดจากเปลือกผลกุหลาบ อาร์ เอช พี นั้นสามารถบรรเทาอาการปวดของผู้ป่วยโรคกระดูกและข้ออักเสบได้ อีกทั้งยังช่วยลด การใช้ยาของผู้ป่วยได้จริง และชากุหลาบนั้นช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ใบกุหลาบแล้วก็ยอดใบชาที่ผสมกันจนเป็นชากุหลาบ ถือว่าเป็นสุดยอดชาที่ช่วยบำบัดอาการติดขัดต่างๆ ในร่างกายมนุษย์นะคะ ทั้งช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยลดการอักเสบของผิว แล้วก็ยังช่วยขับพิษออกจากร่างกายได้อีกด้วยค่ะ เนื่องจากในชากุหลาบนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน เอ บี สาม ซี ดี และก็ อี ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูแลผิวพรรณ รวมทั้งมีสารที่ช่วยเบิร์นไขมันทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่า ประโยชน์จากดอกกุหลาบที่มีต่อสุขภาพไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ดอกกุหลาบที่เราจะดมหรือจะนำมาทำอาหาร เครื่องดื่มก็คงต้องตรวจสอบให้ดีด้วยว่าดอกกุหลาบนั้นเป็นดอกกุหลาบปลอดสารพิษ หรืออย่างน้อยๆก็ต้องสะอาดปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าไม่ได้ปลูกดอกกุหลาบเองจุดนี้อาจจะ เป็นการเสี่ยงทายเกินไปนะคะ ว่าดอกไหนปลอดภัย ดอกไหนอาจจะไม่พิษ ดังนั้นอาจเลือกซื้อชากุหลาบแบบผงมาชงดื่มคงสะดวกมากกว่านะคะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการในช่วงของ News Story นะคะ มาติดตามข้อมูลจากนักวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าในปีที่ผ่านมานั้นเป็นหนึ่งในปีที่ร้อนที่สุดของประวัติการกันเลยทีเดียวค่ะ คุณฟังคะข้อมูลจากหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสองแห่งระบุว่าปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเป็นปีที่มีอากาศอบอุ่นที่สุดแห่งปีหนึ่งเท่าที่เคยมีการเก็บบันทึกมา แล้วก็เกิดสภาพอากาศเลวร้ายหลายครั้งทั่วโลกโดยหลายที่นะคะ ก็ประสบภัยพิบัติที่รุนแรงขึ้นเพราะภาวะโลกร้อน รายงานของสถาบันสมุทรศาสตร์วิทยาแล้วก็ชั้นบรรยากาศโลกแห่งชาติสหรัฐหรือ เอ็น โอ เอ เอ แล้วก็องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือ NASA นะคะ ก็ชี้ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นอุณหภูมิเฉลี่ยของพื้นผิวโลกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก องศาเซลเซียสซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่คำนวณได้ในปีเดียวกันนี้ การคำนวณของ เอ็น โอ เอ เอ แสดงให้เห็นว่าในปี สองพั พันยี่สิบสอง ถือเป็นปีที่ร้อนที่สุดอันดับที่หก แล้วก็การคำนวณของ NASA ก็ระบุว่านะคะ ปีที่แล้วเป็นปีที่ร้อนที่สุดอันดับที่ห้า โดยผลการคำนวณที่ต่างออกไปนี้มาจากความแตกต่างของการวัดเศษส่วนเล็กน้อยขององศา เกวิน เอ ชมิด หัวหน้าสถาบันแห่งหนึ่งขององค์การ NASA ก็กล่าวว่าอุณหภูมิที่สูงในปี สองพันยี่สิบสอง นั้น เป็นประเด็นที่น่าสังเกตอย่างมากนะคะ เนื่องจากเกิดปรากฏการณ์สภาพอากาศครั้งใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อลานิญาที่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งส่งผลให้อุณหภูมิในโลกลดลงราว ศูนย์จุดศูนย์หก องศา รัสเซล โวส หัวหน้าสาขาการวิเคราะห์และการสังเคราะห์ที่ศูนย์ข้อมูลสิ่งแวดล้อมแห่งชาติของ เอ็น โอ เอ เอ ก็ระบุนะคะว่าการจัดอันดับมีความสำคัญน้อยกว่าแนวโน้มโดยรวมของอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นค่ะ โดยแต่ละปีในช่วง แปด ปีที่ผ่านมานะคะ ทุกปีถูกจัดอันดับให้เป็นช่วง แปด ปีที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ไปแล้ว โดยอากาศในช่วงตลอดอาสี่ทศวรรษที่ผ่านมาอบอุ่นกว่าทศวรรษก่อนหน้านั้น โดยอุณหภูมิโลกปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็นับตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เป็นอย่างน้อย พร้อมกล่าวเสริมนะคะว่าตอนนี้โลกมีอากาศอุ่นขึ้นเมื่อเทียบกันในช่วงอย่างน้อย สองพัน ปีที่ผ่านมา หรืออาจจะก่อนหน้านั้นมากก็เป็นได้ค่ะ อุณหภูมิบนผิวโลกมีความแตกต่างกันออกไปตามภูมิภาคนะคะ โดยพื้นที่มีอุณหภูมิที่ร้อนกว่าค่าเฉลี่ยมากอย่างเช่น ยุโรปตอนกลางที่มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่อุณหภูมิในแถบตะวันตก เอ่อ ตอนกลางของสหรัฐ เอ่อ กลับต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ทั้งนี้ในปีที่แล้วภูมิภาคซีกโลกเหนือมีอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ขณะที่ซีกโลกใต้นะคะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นเพียง ศูนย์จุดหกหนึ่ง องศาเซลเซียส ข้อมูลที่มีการเก็บบันทึกไว้ระบุด้วยนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ร้อนที่สุดเป็นอันดับสองของเอเชีย เช่นเดียวกับยุโรป อย่างไรก็ตามในแอฟริกาในปีที่ผ่านมาก็ถูกจัดว่าเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นอันดับที่สิบ และอยู่ในอันดับที่สิบสอง สำหรับอเมริกาใต้ อันดับที่สิบห้า สำหรับอเมริกาเหนือ แล้วก็อันดับที่ยี่สิบ สำหรับภูมิภาคโอเชียเนียนะคะ การเพิ่มขึ้น เอ่อ ของความร้อนในปีที่แล้วส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่บริเวณขั้วโลก ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียน้ำแข็งในทะเลอย่างมากค่ะ โดยในปี สองพันยี่สิบสอง พื้นที่ของทะเลน้ำแข็งโดยเฉลี่ยที่ปกคลุมในขั้วโลกใต้หรือแอนตาร์กติก ลดลงใกล้ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สิบจุดห้า ตารางกิโลเมตร ส่วนที่ขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติกนะคะ ตัวเลขดังกล่าวอยู่ที่ สิบจุดหก ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด เท่าที่เคยมีการเก็บบันทึกมา นอกจากนี้นะคะ มีการพบว่าอุณหภูมิเฉลี่ยที่พื้นผิวมหาสมุทรที่วัดลึกลงไปสูงสุดถึง สอง กิโลเมตร สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ และอุณหภูมิเฉลี่ยของมหาสมุทรโลกสูงสุด สี่ อันดับที่มีการบันทึกนะคะ ล้วนเกิดขึ้นในช่วง สี่ ปี นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาค่ะ โดยเมื่อปีที่แล้วยังเป็นปีที่เกิดสภาพอากาศรุนแรงหลายต่อหลายครั้งอย่างเช่น ภัยแล้งในภาคตะวันตกของสหรัฐ แอฟริกาตะวันออก และก็พื้นที่ส่วนใหญ่ในยุโรป รวมถึงอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดในปากีสถาน จีน แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าเกิดพายุครั้งใหญ่ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างจำนวนหลายครั้งทั้งในอเมริกาเหนือและเอเชียตะวันออกค่ะ นักวิทยาศาสตร์ที่นำเสนอข้อมูลจาก เอ็น โอ เอ เอ แล้วก็ NASA ปฏิเสธที่จะกล่าวโทษนะคะว่าทั้งหมดนี้มีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แต่ชี้ว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้เกิดสภาวะที่ทำให้พายุสร้างความเสียหายได้มากกว่าที่ควรจะเป็น โดยที่ผ่านมานะคะ ประเทศต่างๆทั่วโลกได้บรรลุข้อตกลงหลายฉบับที่พยายามจะรักษาระดับอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้เพิ่มขึ้นไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส จากระดับที่บันทึกไว้ในช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรม ด้านโวสจาก เอ็น โอ เอ เอ ก็ให้ความเห็นนะคะว่าในขณะนี้โลกกำลังให้ท่าเปิดทางกับการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสไปเรียบร้อยแล้ว จึงไม่น่าแปลกใจที่ปี สองพันยี่สิบ เพียงปีเดียวจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงดังว่านะคะ แม้ว่านั่นจะเทียบไม่ได้กับค่าเฉลี่ยของการปรับขึ้นของอุณหภูมิในช่วงหลายปีที่ หนึ่งจุดห้า องศาก็ตาม ส่วนชมิดจากองค์การ NASA ก็กล่าวว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในเวลานี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยก่อนยุคอุตสาหกรรมอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียสแล้ว แล้วก็ตัวเลขนี้กำลังปรับตัวสูงขึ้นอยู่นะคะ พร้อมชี้ว่าในปัจจุบันอัตราการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกนั้นอยู่ที่กว่า ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียสต่อทศวรรษ ซึ่งหากอัตราดังกล่าวยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ค่าเฉลี่ยการปรับขึ้นของอุณหภูมิโลกจะแตะที่ หนึ่งจุดห้า องศาภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ อย่างไรก็ตาม ชมิดก็ยังเชื่อว่าการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของอุณหภูมิโลกยังเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้อยู่ ถ้าทุกฝ่ายช่วยกันลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างรวดเร็วค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ คุณผู้ฟังมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคาร ทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รับฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook RMUTP Live นะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้นะคะ รวมถึงการเสนอแนะรายการกันค่ะวันนี้ดิฉันวิมลพันธ์อภเวศต้องลาคุณฟังไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ ออนไลฟ์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ